สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับ channel ของน้ำตาลกันอีกแล้วนะคะ โอ้ยตื่นเต้น คือแบบตอนนี้กำลังรอ premiere อยู่นะคะ กับเพลงใหม่ PP นะคะ I Do It How You Like It นะคะ ก็นั่นแหละจะมา reaction นะคะ ทุกคนตอนนี้รีบพูดแล้วกลัวเปิดคลิปไม่ทันก็เลยแบบรีบพูดงั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
ศูนย์ มาและจ้า นาดาวมิวสิก โห แบบใหม่แบบสับค่ะ ไม่รู้ว่าต่อใหม่แล้วไม่ติดหรือเปล่านะคะทุกคน อุ้ยมีความแบบขึ้นบิลบอร์ด รูปพี่อเล็กด้วยอะ มีความแบบขึ้นป้ายจ้า อุ้ยตื่นเต้นอะ ชอบแว่นอะ อุ้ยเพลง mood ดีมากอะแบบ นี่เท่านี้ที่ spoil มา อุ้ย แฟชั่นคือดีมากอุ้ยคือแบบ ชอบอะชอบแฟชั่นมากอะคือแบบนับดีว่ากี่ชุดเมื่อกี้ชุดหนึ่งชุดสองชุดสาม เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมาสรุปเพลงโอ้โหเข้าใจละ เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องเตรียมแพมเพิร์ส ขนาดเราเห็นแล้วยังเขินขนาดนี้เลย ขอขึ้นบีมพีพี รถพยาบาล standby มาแล้ว3 คันตอนนี้จอดรออยู่หน้าบ้านแล้วนะ คือแบบ เขินอะ เข้าใจแล้วทำไมทุกคนดู spoil ว่าแบบ โอ๊ยคือแบบแม่ คือแบบโอ๊ยคือแบบเขิน ตอนนี้นายคนนั้นจะเป็นเช่นไร อยากเห็น reaction นายคนนั้นตอนดู MV จังเลยอะ ขนาดเรายังขนาดนี้เลย โหชุดแบบ หนูลูก เฮ้ยลืมนับเลยว่ามีกี่ชุดเดี๋ยวค่อยไปย้อนดูใหม่ พี่พี่ ใจมัมมี่ไม่เป็นของมัมมี่ต่อไป ถ้าถามจริงคือตอนนี้พูดไม่ออกแล้วนะ โอ้ยชุดพีพีแต่ละชุดคือแบบ อยู่ไม่ได้แล้วอะ โอ้ย คือแบบ เพลง It's okay ว่า advance แล้วนะ อันนี้คือ ติดเพดานแล้วหมายถึงว่ากราฟคือติดเพดานแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วเด้อ โอ้ ไม่ไหว หมายถึงฉันอะ มาละไม่ไหวละคือแบบเขินอะ บอกไม่ถูกอะแกคือ ทำตัวไม่ถูกแล้วเด้อ ตอนเนี้ยแป๊บนึง ทุกคนเราทำตัวไม่ถูก คือการแบบตอนนี้ก็คือแบบไม่ได้ร้อนเพราะว่าแสงไฟนะร้อนเพราะว่าความร้อนแรงของพีพีก็คือแบบส่งทอดมาทางนี้ก็คือแบบ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงไปย้อนดูอีกรอบนึงก่อน
ในขณะที่เรากำลังไปย้อนดูนะคะ คุณ PP Krit ได้ลงรูปใน IG ขอคัดตรงนี้ก่อน ตอนแรกว่าจะกลับไปดูเพลงอีกรอบหนึ่ง เราแคปชั่นคุณพีพีเขาอะนะ ขอบคุณพี่หมีน้อยที่มาให้หนูแกล้งนะ พีพี พีพีแกล้งหมาหมีมากกว่า จริงๆ อันนี้พูดจริง ดูคุณเขาลงรูป <laughs> มาหมีอยู่ไม่ได้แล้วเนอะ คือแบบพี่พี ขอไปเรียกสติตัวเองกลับมาก่อนนะคะ ตอนนี้คือไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย คือแบบพี่พีมาหมีอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆ
วิเคราะห์เพลงอะไรอย่างงี้คือไม่ฟังเพลงเลยดูแต่ MV จ้าขอไปดูเพลงก่อนอีกรอบนึงแล้วจะมาพูดให้ทุกคนฟังนะ
อะหลังจากที่เราแบบreact ในตัวของ MV ไปแล้ว เราก็จะมาพูดถึงเพลงกันบ้างเนาะสำหรับเรานะ ติดหูจริงๆ คือเราสามารถร้องได้ตั้งแต่ฟังแค่หนึ่งครั้ง แล้วก็คือทำนองสบายหูมาก สามารถฟังเพลงอย่างที่พี่เอิร์ธบอก เป็นเพลงที่แบบฟังสบาย สามารถจะฟังตอนล้างจานกินข้าวขับรถอะไรได้หมดเลย ซึ่งจริงคือแบบคิดว่าเปิดตอนถูบ้านก็ยังมีความสุขกับการถูบ้านอะหรือว่าแบบใครที่ไม่ชอบล้างจานล้างแก้วอะไรอย่างงี้ก็เปิดวนจนจบเพลงแล้วก็คือเปิดน้ำทิ้งไว้ก็อาจจะมีคนบอกว่าเปิดน้ำทิ้งไว้แล้วมันเปลือง แล้วก็แบบอาจจะมีคนทะเลาะกันก็ได้ว่าแบบ แล้วทำไมไม่ล้างอะแล้วทำไมไม่บอกอะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกคน แต่จริงเป็นเพลงที่ฟังสบายมากๆสำหรับเรานะ คือเราสามารถร้องได้เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูท้ายคลิปว่าเราร้องเพลงนี้ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟังเลย
ฟังอีกนิดได้หรือเปล่
ถ้าเธอไม่รีบร้อนช่วยอยู่ก่อนได้ไหม ได้มองตาและจับมือของฉันไว้ แต่ซีนใน MV ก็คือแบบใหม่แบบสับจริงๆ เริ่มต้นปีมาด้วยความที่แบบแบบใหม่แบบสับจริงๆ ทุกคนบอกเลยว่า <laughs> น้องอิดว่า บาร์สูงแล้ว เจอ Do It เข้าไป สูงกว่าค่ะ อยากจะฝากเพลงนี้ให้ทุกคนไปฟังนะสำหรับใครที่แบบผ่านไปผ่านมาหรือคนที่ตามช่องเราอยู่แล้ว หรือว่าใครที่แบบชอบฟังเพลงพีพีอยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนเข้าไปดูใน YouTube กันได้เลยนะน้อง Do It ก็คือพีพีก็คือตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถฟังได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในแบบ Spotify Apple Music JOOX อะไรต่างๆ YouTube Music หรือ MV ใน YouTube นะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ YouTube ไว้ให้ข้างใต้นะคะทุกคน อยากให้ทุกคนได้เข้าไปดูจริงๆนะ support พีพีกันนะคะ พีพีตั้งใจทำมากๆเลย แล้วเพลงก็ดีมากๆด้วย ทุกคนมันฟังง่ายฟังสบายหูมากทุกคนอาบน้ำสระผมกินข้าวทำทุกอย่าง ฟังได้เลยฟังได้หมดเลยจริงๆ ทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็คอยติดตามดูแล้วกัน เจ้าของช่องมันไม่ค่อยอัพคลิปเท่าไหร่เพราะว่า มันหนึ่งเลยมันขี้เกียจก็เลยโฮงานไว้ก่อนนะคะ ไปทำสิ่งอื่น เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย